ร้อนละรับลม นกอะไรวะ หัวม่วงเชีย
นกหัวม่วงมาเลยจ้า
ไม่เคยเห็นเคยเห็นนกหัวจุก
เพิ่งบินมาเมืองไทยจ้า
บินมาไกลสิท่าขนเกินล่วงหมดแล้วเราอะ โอ้ยไปบินชนอะไรมาเนี่ย หัวยู่หมดเลยไป
จ้า เอา ชักช้างงุ่มง่ามอยู่แน่อยากตายไงขับรถมา20 ปีไม่เคยชนใครนะโว้ย
กูก็ฆ่ามา60 ปีก็ไม่มีใครชนกูเหมือนกัน เดี๋ยวกูเหนียวมากนะ ไอ้สัตว์
แล้วว่าจังไหนล่ะคืนนี้2-3 อาทิตย์แล้วนะ พอสิมีน้ำใจจัดให้สักดอกบ่ค่ะ หืม
บ่ไหว เพลีย
นั่น วะมาตกถึงท้องอีกละกู วัยรุ่นเซ็ง
อาจารย์ธราคะวันนี้มีคนมา test เสียง3คนค่ะ
สามคน
ค่ะ
อ่ะ มา
เชิญเลยนะคะ เชิญเลยค่ะ
ชื่อ
อำนวยครับ
นามสกุล
หัวคาด
อำนวยหัวคาด
ครับ